หนังสือเรื่อง เซน Story นิทานธรรมสะกิดใจ ผู้เขียน ชุติปัญโญ สำนักพิมพ์อัมรินทร์ธรรมะ ไม่ยุ่งยากหากเข้าใจ พระราชาองค์หนึ่งชอบหาคำถามแปลกๆมาสอบถามคนใกล้ตัวอยู่เป็นนิจ พระองค์รู้สึกว่าเมื่อใดที่ไม่มีใครตอบปัญหานั้นได้ พระองค์จะมีความสุขยิ่งนัก แต่ความสงสัยของพระองค์กลับทำให้คนใกล้ชิดต้องตื่นตัวอยู่เสมอ เพื่อที่จะตอบปัญหาให้ได้ วันหนึ่ง เมื่อการประชุมระหว่างพระราชากับเหล่าเสนาบดีสิ้นสุดลง พระองค์ได้ตรัสขึ้นท่ามกลางที่ประชุมว่า วันนี้ข้ามีเรื่องจะถามหัวหน้าเสนาบดีสักหน่อย พระองค์มีเรื่องอะไรจะถามพะยะค่ะ หัวหน้าเสนาบดีทูลถามพระราชาด้วยความรู้สึกกังวลใจ เหมือนจะรู้ว่าปัญหาครั้งนี้คงไม่ง่ายเหมือนเคย เมื่อพระราชาเห็นสีหน้าของมหาเสนาบดีไม่ค่อยดี แทนที่จะรู้สึกเห็นใจ กลับยิ้มด้วยความสุขใจที่จะได้ลองเชาวปัญญาผู้ใต้บังคับบัญชาของตน พระองค์ตรัสว่า คำถามมีอยู่ว่า ข้าจะให้ท่านต้อนแกะไปขายสัก 2,000 ตัว แต่มีข้อแม้ว่า เมื่อท่านขายแกะเสร็จแล้ว จะต้องนำแกะเหล่านั้นกลับมาพร้อมกับเงินด้วย เมื่อได้รับสั่งเช่นนั้น มหาเสนาบดีจำต้องตอบรับในกติกาที่พระองค์สร้างขึ้น แม้ไม่รู้ว่าจะหาทางออกเช่นใด แต่ก็ต้องน้อมรับเงื่อนไขที่พระราชากำหนด เขาได้แต่เดินก้มหน้ากลับเข้าบ้านเหมือนคนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้ ภรรยาและลูกสาวเห็นเช่นนั้น ก็รู้ทันทีว่าเขาถูกพระราชาทดสอบเชาวปัญญาอีกแล้ว ลูกสาวผู้เป็นที่รักจึงเอ่ยถามขึ้นว่า พ่อเป็นอะไรจ๊ะ ดูหน้าตาไม่ค่อยดีเอาเสียเลย พระราชาทดสอบปัญญาพ่ออีกแล้ว แต่ครั้งนี้พ่อไม่รู้จะตอบอย่างไรดี เมื่อลูกสาวรู้ว่าพ่อเจอบททดสอบ จึงได้ถามถึงความเป็นมาของปัญหา ครั้นได้รับฟังสิ่งที่พ่อเล่าจบลง เธอก็ได้แต่นิ่งสงบสักครู่ ก่อนที่จะเอ่ยวาจากับพ่อไม่เหมือนอะไรเกิดขึ้นว่า ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย ถ้าพ่อทำตามที่ลูกบอก รับรองว่า ปัญหานี้ผ่านไปได้ฉลุย ลูกจะทำอย่างไร มหาเสนาบดีถามด้วยความรู้สึกประหลาดใจ ว่าแล้วลูกสาวผู้ชาญฉลาดก็แจกแจงทางออกที่จะทำให้พ่อสามารถผ่านความกัดกลุ้มใจไปได้ เมื่อได้ฟังคำตอบจากลูกสาว มหาเสนาบดีถึงกับยิ้มอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม